สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำสีผมต้อนรับสงกรานต์ให้หลานสาวไปเล่นน้ำพรุ่งนี้กันนะคะ นางเพิ่งจะหายไข้ค่ะ ก็เลยเพิ่งมาทำค่ะ จัดไปค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่มาไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้า
ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะคะ โชคดีและสวัสดีค่ะ